สวัสดีครับ วันนี้วันที่มกราคม 2566 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปสแกนหุ้นกันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะดูว่าตัวไหนมีการปันผล
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ซึ่งมันจะไม่มีผลกระทบใดๆกับการขึ้นการลงของราคา แต่ขอให้มีการปันผล เราก็จะไปดูคลิปกันจากคุณลุงโฉลก ต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงโฉลกนะครับ ที่ให้ข้อคิดเอาไว้ไปชมกันครับ
เสร็จปีหน้าเนี่ยน่าจะลงมาที่ประมาณ 1,200 แต่อาจจะแหย่หางมาที่ 1,100นะฮะแพทตาม
ค่ะ
pattern เป็นอย่างนี้นะตาม fundamental ยังไงไม่รู้
อืม
แต่ pattern เนี่ยเป็นอย่างนี้
โอเคเข้าใจ
หลังจากที่ชมนะครับก็จะเห็นว่าคุณลุงทำนายเอาไว้นะครับว่าใน ปี 2023 นี้นะครับ เซ็ตอาจจะลงไปที่ประมาณ 1,200 หรือ 1,100 จุด เพราะฉะนั้นเมื่อเซ็ตจะลงคือถ้าเกิดมันไม่ลงไปต่ำขนาดนี้ มันจะต้อง สูงทำ new high ไปที่ 1,800 นะครับสำหรับราคาของเซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ถ้าเกิดเราจะ เจอราคาเซ็ตนั้นขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า ถ้ามันไม่ทำ new low ไม่ทำ ไม่ยอมลงไปที่ 1,200 1,100 ปุ๊บ ราคามันจะพุ่งขึ้นไป จะทำ new high ขึ้นไปที่ประมาณ 1,800 นะครับเมื่อถ้าเกิดราคาหุ้นขึ้นไปราคาเซ็ตขึ้นไป มันก็จะทำให้ตลาดนั้นก็ ตลาดหุ้นก็มีราคาหุ้นแต่ละตัวก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเมื่อราคาเพิ่มขึ้นไป ก็เป็นผลดีในการที่จะสิทธิประโยชน์หรือการปันผลต่างๆนะครับ ในหุ้นแต่ละตัวนะครับ ตัวที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือราคาหุ้นที่มีการปันผล เพราะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำให้สแกนหุ้นหาหุ้นที่มีการปันผลนะครับไม่ว่าจะราคาเซ็ตจะขึ้นจะลงยังไง แต่ว่าอย่างน้อยมันมีการปันผลเราก็สม่ำเสมอนะครับเราก็ต้องใช้จังหวะของการที่เขามีการปันผลนั่นเองนะครับช่วยในการที่ ซื้อหุ้น หมายความว่าในการลงทุนมันจะต้องมีการลงทุน ที่ได้กำไรนะครับเราก็จะได้กำไรไหลต่อถ้าเราสนใจในหุ้นที่ สามารถที่จะทำ กำไรให้กับเราได้นะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการที่จะมาตั้งชื่อนะครับว่าเป็น DPS นะครับก็มาจาก ตัวที่บอกว่าปันผลนั่นเองนะครับ เลือกนะครับเลือกในการปันผลก็คือ มันอยู่ในเมนูของ Fundamental นะครับ เราก็เลือก DPS นะครับแล้วก็อย่างน้อยก็คือเราก็มั่นใจได้ว่าแน่นอนว่าตัวนี้ก็จะบอกว่าจะเป็นหุ้นที่มีการปันผล เราก็ตั้งค่าการปันผลที่เราต้องการ คือมันก็อยู่ที่ จำนวนการที่มีตังในการที่จะไปเทรดนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเทรดน้อยๆท่านก็ ไม่คุ้มค่าที่จะมาเอา สำหรับการปันผล แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนหุ้นคุณค่าหรือ VI นะครับ ท่านก็ค่อยๆสะสมจากหุ้นที่มีการปันผลเล็กๆแล้วก็ สามารถเข้าได้ในหุ้นที่มีราคาต่ำๆนะครับ มีราคาน้อยๆ ที่เราสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ วันนี้เราจะแนะนำท่านลงทุนที่มีทุนน้อยๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าท่านลงทุน ควรจะเริ่มต้นทุนน้อยๆนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นนักลงทุนใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ค่อยกล้ายังกลัวในการลงทุนนะครับ ฉะนั้นเราก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆลงทุนให้ท่านเห็นนะครับว่า ในการลงทุนนั้นเราก็เลือกตั้งแต่หุ้นที่มีอัตราผลการตอบแทนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่านะครับเราต้องใส่ราคาที่ ท่านสามารถที่จะเข้าซื้อได้ก็คืออย่างเช่นเราก็เลือกสแกนหุ้นที่นะครับราคา น้อยๆอย่างเช่นราคาไม่เกิน 1 บาท เราก็เลือกหุ้นที่ราคาไม่เกิน 1 บาท แล้วก็มีผลตอบแทนนะครับ เราก็เลือกสแกน นะครับกด save กด run scan ขึ้นมา จะมีตัวไหนบ้างนะครับ เราก็มาลองไล่ๆดูทีเดียวทีละตัวนะครับ ว่าตัวไหนนั้น มีโอกาสที่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เราก็สแกนมาได้ 5 ตัวนะครับ ก็คือ ราคาต่ำ1บาทนะครับ ตัวแรกก็คือ INOX หรือว่า INOX นะครับ INOX นะครับ ก็จะค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ ถ้าเกิดท่านซื้อตอนนี้นะครับ นอกจากราคาของหุ้นแล้ว ท่านก็จะได้ ผลตอบแทนเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะท่านจะได้เท่าไหร่ต้องเข้าไปดูใน view quote ก่อนนะครับ เข้าไปดูใน view quote ก่อนนะครับ เข้าไปในดูใน view quote แล้วก็ไปดูที่ไฮไลท์นะครับ ว่าเขามีการปันผล อย่างไรนะครับ นี่ก็จะเห็นว่านะครับ เขาก็จะมี DPS นะครับ 0.11 มี yield ตั้ง 10 ถือว่า yield สูงทีเดียวนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ดีนะครับ ก็คือเราลงทุนเพียงน้อยๆแค่ 1 บาท แต่ว่าเขาสามารถมีการปันผลได้ถึง 0.11 สตางค์นะครับ ก็ถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับเขาก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 15%เอง แล้วก็ 1 เดือนก็ไม่ลบไม่บวกนะครับ 1 อาทิตย์ก็ลบไป 0.90 ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ เป็นจังหวะที่กำลัง sideway นะครับ เราก็ดู ราคาดั้งเดิมของเขาก็คืออยู่ที่ 0.99 ถึง 1 บาทกว่าๆนะครับ เกือบขึ้นไปถึง 1.5 นะครับ สูงสุดก็ 1.2 นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็อยู่ใน sector steel นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ทำงานเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เหล็กนะครับเป็นสแตนเลสเย็นนะครับเป็น steel เย็นนะครับในประเทศและต่างประเทศนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็สำคัญคือราคาเหล็กก็คือไม่มีการลงมันจะต้องมีการบวกขึ้นไปอย่างเดียวนะครับเราก็เข้าไปดูอันนี้เราจะทำให้ดูเฉยๆให้วิธีการดูแต่ละหุ้นนะครับเราต้องมาดูตั้งแต่อะไรบ้างนะครับ สุดท้ายก็ไปต้องไปดู F45 ของเขานะครับว่าเขามีการดำเนินงานอย่างไรนะครับก็จะเห็นว่าผลการดำเนินงานของเขานั้นก็เป็นกำไรนะครับ อยู่ที่ 570,000 นะครับ3ไตรมาสล่าสุดแม้ว่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเขาพลิกทำกำไรขึ้นมานะครับ เดิมทีนั้นต้นปีปี6เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 240,000 เสร็จแล้วเขาพลิกกลับมา ภายในไตรมาสเดียวคือ 3 เดือนกว่า แล้วทำกำไรกลับคืนมาเกือบเท่าปีก่อน ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะโอกาสก็น่าจะ turnaround หรือ rebound ราคากลับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะค่อยๆไปดูนะครับ มาดูกันนะครับถ้านักลงทุนก็ค่อยๆลองเรียนรู้นะครับ วิธีการว่าเราจะหาหุ้นดีๆจากไกลนะครับ จากตรงไหนนะครับ จากเมื่อสักครู่เราเข้ามาดูแล้วครับ ดูไฮไลท์นะครับ จุดที่ 1 แล้วก็ดูค่าต่างๆของเขานะครับ แล้วก็ดู History แล้วก็ ดูข่าวก็หา F45 นะครับ หลักๆ เราก็จะดูอยู่ประมาณนี้นะครับ นอกจากท่านจะรู้วงนอกวงในของเขา ท่านก็ไปหาดูเอาเองนะครับ ว่าจะใช้อะไรนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราดู story ทั่วไปแล้วเราต้องมาดูกราฟกันนะครับ กราฟเทคนิคนั้นนะครับ ก็จะ มีสิ่งที่เราจะต้องดูประจำก็คือ ที่เป็น indicator ที่เรียกว่า Bollinger Band นะครับ ซึ่งมันจะบอกทิศทางการขึ้นการลง แล้วก็การขยายตัวต่างๆนะครับ ให้เราเก็งกำไรจากจุดนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ราคาก็บีบ sideway มาด้านข้างในสักระยะหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเขาจะมีแรงที่ผลักดันขึ้นไปนะครับ ทีนี้อีก indicator สำคัญที่จะบอกจุดสูงจุดต่ำของเขาก็คือ linear regression จากจุดนี้เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าจังหวะของเขานั้นก็คือ เราต้องดูทิศทางนะครับ โดยนะครับอ้างอิงจากนะครับจาก pattern ของราคานะครับเขา sideway down ลงมานะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดกรอบ linear regression ต่ำสุดก็คือตัวนี้นะครับ กรอบสูงสุด ตัวนี้คือกรอบต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุดแล้วจะขึ้นไปสูงสุดแบบนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ อันนี้เราจะต้องมาประมวลภาพให้มีความให้รู้แนวโน้มกันก่อนนะครับ เราถึงเลยเล่าเท้าความย้อนหลังให้ฟังกันก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราดูก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น เข้าขึ้นลงนะครับ มีจังหวะการขึ้นการลงนะครับ ก็คือต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุดสุดต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด มันก็เป็นอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังจาก เคสของเราที่สูงสุดต่ำสุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวกรอบเดิมเนี่ย เดิมทีมกรอบเดิมก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือมัน sideway down นะครับถ้าจากตรงนี้เราก็เห็นว่าเราจะต้องเก็งกำไรจากจุดปัจจุบันนะครับ ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสูงสุดเขาคือจุดตรงนี้ มันก็จะ sideway มาชนตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็จะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเล่นหุ้น ราคาน้อยๆแล้วก็มีการปันผลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุดในจังหวะนี้นะครับ ลงทุนแค่ 1 บาทต่อหุ้นนะครับ เราก็ได้การปันผลกลับคืนมาตั้ง 0.11 นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกที่เรา ยกตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูว่าแล้วหุ้นตัวนี้มันจะมีโอกาสที่จะดีดกลับหรือพุ่งขึ้นไปยังไง แล้วก็เข้าไปดูที่ MACD แล้วก็ดูที่ RSI นะครับ จังหวะมันก็บอกว่า มันกำลังจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ทุกท่านครับ มันก็กำลังจะค่อยๆ sideway up ทำกำไรขึ้นไปด้านบนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้ท่านก็ได้ทั้ง 2 เด้งก็คือได้ทั้งราคาหุ้นแล้วก็ได้ทั้งการปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ เหมาะนะครับ แม้ว่าราคามันจะต่ำลงมาตามจังหวะของกรอบ linear regression นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับก็เป็น RPC RPC แล้วเข้าไปดูใน view code เขานะครับว่าเขาให้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ จะรู้ได้ยังไงก็เข้ามาดูที่ไฮไลท์นะครับ ตัว RPC ก็จะบอกว่าราคานั้นตอบแทนผลตอบแทน ก็คือแบ่งต่อหุ้นก็คือ DPS ก็คือ 0.10 นะครับ มี yield ตั้ง 10 นะครับ มี EPS ตั้ง 0.202 นะครับ EPS นี่ก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับ หรือ การทำกำไรหรือทำเงินให้กับต่อหุ้น แต่ว่าการแบ่งปันต่อหุ้นก็คือ DPS นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มี PE นะครับ หุ้นตัวนี้ไม่มี PE RPC นี่ไม่มี PE นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่าน ลงทุนท่านก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ 0.1 นะครับสำหรับ RPC นะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มที่เราให้ท่านได้ดูนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวนั้น ถ้าราคาต่ำบาทลงทุนน้อยๆนี้เราจะได้กำไร หรือจะได้การแบ่งปันหุ้นอย่างไรนะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว b l a s นะครับ เราก็ไปดูนะครับว่า b l a s นั้นเขาให้ผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปดูที่การให้ผลตอบแทนก็คือ DPS นะครับ ก็คืออยู่ที่ 0.05 นะครับ ตัวนี้ก็ให้การตอบแทนน้อยนะครับ แล้วก็ลงทุนน้อยๆเพียง 0.89 สตางค์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างนะครับ b l a นะครับ ถ้าเราดูของ b l a นะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะลงมาต่ำสุดนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นจุดที่น่าเหมาะสมที่จะเข้านะครับ เนื่องจากว่าราคาของเขานั้นเป็นราคาที่ sideway down ลงมานะครับ ก็อาจจะ มีโอกาสที่จะลงมาได้อีกถึงจุดต่ำสุดก็คือ 0.75 ถ้าเกิดเราซื้อที่ 0.75 เราได้ ผลตอบแทนที่ 0.05 ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเขามีการปันผลนะครับ แต่ว่าเขาต้องมีการประชุมมีการอะไรต่างๆนานา แต่ว่าเราที่สแกนออกมาในตอนนี้ก็คือว่า เราสแกน ดูแล้วก็ดูจากเดิมๆของเขาที่เขาเคยให้การปันผลมานะครับท่านนักลงทุนต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเราสแกนออกมาท่านเห็นท่านก็เอาทันทีมันไม่ใช่นะครับ ท่านต้องไปค้นหาดูว่า ยังมีการ ให้ผลตอบแทนจริง ๆ อยู่หรือเปล่านะครับ ท่านต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออนุญาตจริง ๆ นะครับ ว่าท่านควรจะต้อง ไปค้นหาด้วยตัวท่านเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มาง่าย ๆ นะครับ ทุกท่านครับ ท่านต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆ ดูไปว่าคนไหนพูดจริง คนไหนพูดไม่จริง แล้วก็สิ่งที่พูดจริงเนี่ยมันคุ้มค่าหรือมีคุณค่าหรือเปล่านะครับนักลงทุนต้องพิเคราะห์พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าท่านเป็นนักลงทุนมันสามารถที่จะหลอกลวงกันได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สำหรับตัว GBX นะครับ GBX นี่ก็ ถ้าดูจังหวะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่จะทำกำไรกลับขึ้นไป ถึงจุดสูงสุดของ linear regression ก็คือ 0.91 นะครับ แล้วราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.89 นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องดูว่าเขามีการปันผลให้เท่าไหร่นะครับ ไปดูที่ไฮไลท์นะครับ โอ้โห ปันผลสูงทีเดียวนะครับ ให้ 0.11 นะครับ มี yield อยู่ 12.36 โอ้โห สูงสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็มี PE อยู่ 12 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวนี้Global นะครับ Holding Management นะครับ ก็เป็น หุ้นที่เป็น โบรกเกอร์นะครับ ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะลงทุนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ เป็นโบรกเกอร์อีกโบรกเกอร์หนึ่งที่มีลูกค้าเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เหมาะสมที่จะลงทุนนะครับ แล้วเขาก็ยังให้ผลตอบแทนตั้ง 0.11 แล้วก็ มี EPS 0.04 นะครับค่าแต่ละอย่างมันก็มีความสำคัญนะครับท่านนักลงทุนต้องพิเคราะห์พิจารณาดูดีๆนะครับ ก่อนที่ท่านทำการลงทุนนะครับ แต่ว่าอันนี้เรายกตัวอย่างให้ท่านดู แล้วก็ทำตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าเราจะต้องไปดูตรงไหนวิเคราะห์อะไรจากตรงไหนนะครับ ไปดูstory ยังไงนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูจากสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีสิ่งใดที่มันดีหรือไม่ดีก็ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เราก็ยินดีนะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า จังหวะของตัว linear regression นั่นก็คืออยู่ตรงกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาก็มีสิทธิ์ทั้งขึ้นและลงนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่าเขา น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปที่บนสุดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาลงต่ำสุดที่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นสูงสุด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจังหวะเทียบกันนะครับ ก็ sideway down แล้วก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่เป็นจริงท่านก็ ต้องพิจารณาในการวางแผนนะครับ แต่ถ้าเป็นจริงท่านก็ พิจารณาเพราะว่า มันเป็นการสามารถลงทุน แล้วก็ถ้าเกิดท่านสามารถซื้อด้วยราคาต่ำๆแล้วก็แต่ได้ผลตอบแทนนะครับ มันก็คุ้มค่าในการที่จะลงทุนใช่ไหมครับ อันนี้เราเข้าไปดูนะครับสำหรับ RWI นะครับ ก็อันดับแรกท่านเข้ามาหน้านี้ถ้าที่ดู View Code ท่านก็ต้องไปดูตัว F45 ล่าสุดของเขานะครับ ว่าเขามีผลการดำเนินงานอย่างไรนะครับ เราก็ดูว่าเขาสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าติดลบเยอะๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อหุ้นติดลบแต่เขายังคงมีการปันผล จริงหรือเปล่า เราต้องเข้าไปดูตรงหน่วยที่เขาปันผลดูไฮไลท์ของเขานะครับ ก็ถือว่าปันผลสูงทีเดียวอยู่ที่ 0.10 นะครับ PE ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีอยู่ที่ 11.49 ถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็มี EPS ลบลบ 0.11 เขาอาจจะเป็นการปันผลเป็นให้หุ้นตัวลูกหรือทำอย่างอื่นให้นะครับ ในการปันผลนะครับ ก็มีวิธีทางที่เขาจะให้ปันผล คือหุ้นตัวน้อยเขาก็จะมีวิธีทางของเขาที่จะปันผลให้กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ลงทุนแล้วมันจะต้องมีการปันผล เขาก็จะดึงดูด ลูกค้าหรือว่านักลงทุนเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ปันผลเป็นตัวเงินเลยทีเดียว เขาก็อาจจะปันผลด้วยหุ้นลูกหรือหุ้นกู้ที่ทำต่อไปในอนาคตนะครับ ยังไงก็ตามเราต้องลงทุนกับหุ้นที่มีราคาจะขึ้นหรือจะลงนั้น ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือจะต้องมีการปันผลนะครับ เราก็ยกตัวอย่างแต่ละหุ้นหมายท่านได้พินิจพิเคราะห์ดู แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือบางทีเราก็ สแกนคร่าวๆด้วยโปรแกรม S Pen Mobile เพราะฉะนั้น ถ้าเราจริงๆท่านต้องไปสแกนหรือดูทีละตัวแล้วดู story ทีละตัวนะครับ เพื่อที่จะหาข้อมูลที่แท้จริงนะครับ สิ่งที่เรานำมาให้ท่านนั้นมันมาจากการสแกนของตัว S Pen บางทีก็ มันก็อาจจะขาดเหลือหรือขาดเกินอะไรต่างๆนานาซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะ แนะนำท่านได้ แต่จริงมันก็เป็นเพียงตัว เป็นอีกตัวเลือกที่ท่านก็อาจจะดูคร่าวๆล่วงหน้าก่อนที่จะไป เจาะลึกในแต่ละตัวแต่ละหุ้นนะครับ เพื่อ ให้เห็นว่าจังหวะของการลงทุนลงไปมันจะมีผลตอบแทนอย่างไรนะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับเราไม่ใช่ สถาบันหรือสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป เพราะเป็นแค่channel เล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากเรียนให้ท่านทราบความตรง แล้วก็ พยายามที่จะทำให้ท่านได้เห็นข้อมูลต่างๆ นานา แล้วก็วิธีการสืบค้นข้อมูลของเราก็จากหน้าที่ เป็น view quote นี้เท่านั้นเองนะครับก็เรียนตามตรงให้ท่านทราบว่า ท่านต้องไปหามามากกว่านี้นะครับหรือท่านต้องพอรู้ชื่อหุ้นก็ลองไปถามคนที่รู้จักหรือคนที่ใกล้ชิดหรือท่านที่มี power นะครับ ค่อย ลงทุนไป เราต้องทำการวางแผนในภายหลังก็ได้นะครับหลังจากที่รับทราบข้อมูลนะครับเราก็พยายามที่จะเสนอแนะให้กับท่านถึงข้อมูลแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนักลงทุนทั้งหลายนะครับก็เรียนมาด้วยความจริงประมาณนี้นะครับท่านนักลงทุนครับถ้าท่านชอบใจกรุณากดแชร์แล้วก็กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านชอบใจมากนะครับก็สมัครสมาชิกรายเดือนกับเราได้นะครับก็ทาง Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ถือเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วเราก็จะมาพบกันในคลิปถัดๆไปอีกคลิปนะครับหลายๆคลิปเลยเพื่อที่จะ ชี้ชัดถึงว่า ราคาหุ้นแต่ละหุ้นนั้นเราจะต้องวิเคราะห์เจาะจงและมีวิธีการดูอย่างไรเพื่อให้ท่านทำกำไรได้นะครับหลังจากที่รับชมข้อมูลจากเราไปแล้วนะครับเราก็มีเพียงแต่สิ่งที่เป็นความจริงให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับในการรับชมแล้วพบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.